ต่อไปทรงทำวัดสวดมนต์ และเสด็จกระทำประทักษิณสามรอบ ต่อจากนั้นจึงเสด็จกลับ ตามระยะทางเสด็จจากพระนครถึงนครปฐมนั้น มีประชาชนตั้งโต๊ะบูชาและคอยเฝ้าชมพระบารมีอยู่ตลอดทาง